นี่คือเรื่องจริงที่ไม่มีใครคาดคิด ชายชราขอทานที่ถูกผู้อำนวยการกล่าวหาว่าเป็นขโมย แต่ในเวลาเพียง10 นาทีต่อมาทุกอย่างกลับพลิกผัน จนทำให้ทุกคนต้องคุกเข่าขอโทษ เรื่องราวนี้ซ่อนความลับอะไรไว้เบื้องหลัง เตรียมพบกับความจริงที่จะทำให้คุณต้องตะลึง และสงสัยไปจนถึงวินาทีสุดท้าย อย่าพลาดคลิปนี้ เพราะความลับครั้งนี้อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณไปตลอดกาล ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมชื่อดังเดินออกจากอาคารเรียนในช่วงบ่ายอันร้อนระอุ เหงื่อซึมบนหน้าผากเขามองไปรอบๆด้วยสีหน้าหงุดหงิด ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าโรงเรียน ชายชรารูปร่างผอมแห้งนั่งก้มหน้าอยู่กับพื้น เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง และมือข้างหนึ่งถือถุงผ้าสีซีด ผู้อำนวยการเดินเข้าไปหา พร้อมกล่าวเสียงแข็ง คุณมาทำอะไรที่นี่ ชายชราเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาเต็มไปด้วยความอ่อนล้า แต่ไม่มีคำพูดใดๆออกมา อย่าคิดว่าจะมาขอทานหน้าโรงเรียนของผม ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณ เด็กนักเรียนบางคนเริ่มหันมามอง ครูคนหนึ่งพยายามจะเข้ามาห้าม แต่ผู้อำนวยการยกมือขึ้นหยุดไว้ หรือคุณขโมยของจากโรงเรียน ผมเห็นถุงนั่นมันน่าสงสัย เขาคว้าถุงจากมือชายชรา เปิดออกด้วยความรุนแรง ในถุงมีเพียงกล่องข้าวเก่าๆ ขนมปังแห้งกับรูปถ่ายเก่าใบหนึ่ง ภาพถ่ายนั้นซีดจาง เป็นภาพของชายหนุ่มในชุดนักเรียน ยืนคู่กับหญิงสาวผู้สวมชุดครู ผู้อำนวยการชะงัก นิ้วที่ถือรูปเริ่มสั่นเล็กน้อย เขามองชายชราอีกครั้ง ใบหน้านั้นเริ่มคุ้นตาอย่างน่าประหลาด เสียงกระซิบจากครูที่ยืนใกล้ๆดังขึ้น นั่นอาจารย์ธีระอดีตครูใหญ่ของที่นี่ ผู้อำนวยการหันขวับ ดวงตาเบิกกว้าง ชายชราเริ่มพูดด้วยเสียงแหบแห้ง ผมแค่กลับมาดูโรงเรียนที่ผมสร้าง ไม่มีเจตนาร้าย แค่นั่งพักเท่านั้น บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปทันที ลมพัดแรงขึ้นใบไม้ปลิวว่อน นักเรียนหยุดเดิน ครูทุกคนเงียบงัน ผู้อำนวยการหน้าเสีย คุกเข่าลงต่อหน้าชายชรา เขาก้มหน้าลงกับพื้น มือทั้งสองประสานกันแน่น เสียงสั่นเครือของเขาดังขึ้น ขอโทษครับอาจารย์ ชายชรามองเขานิ่ง แววตาไม่ได้โกรธ แต่เต็มไปด้วยความเศร้าและผิดหวัง ผู้คนรอบข้างยังคงเงียบ ไม่มีใครพูดอะไร แสงแดดเริ่มจางลง เงาของชายชราทอดยาวไปตามพื้นทางเดิน นักเรียนหญิงคนหนึ่งหยิบกล้องมือถือขึ้นมาถ่ายภาพ มือของเธอสั่นเล็กน้อยจากความตกใจ แล้วเสียงบางอย่างดังขึ้นจากถุงเก่าๆของชายชรา เสียงกระดาษปลิวเบาๆ ตามมาด้วยแผ่นพับบางๆที่ร่วงลงบนพื้น บนแผ่นพับมีข้อความว่า พิธีรำลึกครูเกษียณครูธีระ วันที่บนกระดาษคือเมื่อ 20 ปีก่อน ผู้อำนวยการหยิบแผ่นพับขึ้นมา มือของเขาสั่นเทา สายตาจับจ้องที่ภาพบนหน้าปก ภาพนั้นคือชายคนเดียวกับที่นั่งอยู่ตรงหน้าเขา ชายที่เขาเพิ่งกล่าวหาว่าเป็นขโมย เสียงกระซิบเริ่มดังจากกลุ่มครูด้านหลัง ฉันเคยได้ยินเรื่องของครูธีระ เขาเคยบริจาคเงินสร้างห้องสมุดด้วยซ้ำ ใช่แต่ไม่มีใครเจอเขาอีกเลยหลังจากภรรยาเสียชีวิต ผู้อำนวยการยังคุกเข่า เงยหน้าขึ้นช้าๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยความละอาย อาจารย์ผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นท่าน ชายชราไม่พูดอะไร เพียงแต่ลุกขึ้นยืนช้าๆ ร่างของเขาโงนเงนเล็กน้อย แต่สายตายังมั่นคง เขามองไปรอบๆ มองตึกเรียน สนามเด็กเล่น และต้นไม้ที่เขาเคยปลูกกับมือ ที่นี่เปลี่ยนไปมาก เสียงของเขาแผ่วเบา ผู้อำนวยการลุกขึ้นตาม เขาพยายามประคองแขนชายชรา แต่ถูกปัดออกเบาๆ แค่ต้องการกลับมาดูก่อนจะสายเกินไป แสงอาทิตย์ส่องกระทบใบหน้าชายชรา เผยให้เห็นรอยย่นลึก ดวงตาที่เคยเด็ดเดี่ยว บัดนี้เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เสียงไซเรนรถค่อยๆดังใกล้เข้ามา มีคนโทรเรียกหน่วยแพทย์ นักเรียนเริ่มทยอยถอยออกห่าง บางคนยกมือไหว้ชายชรา ด้วยความเคารพที่เพิ่งได้รู้จัก แต่ทันใดนั้น ชายชราทรุดตัวลงกับพื้นอย่างรวดเร็ว ร่างของเขานิ่งสนิท ดวงตาหลับลง พร้อมลมหายใจสุดท้ายที่แผ่วเบา ทุกคนชะงักค้าง เสียงรอบข้างเงียบสนิท ผู้อำนวยการทรุดตัวลงอีกครั้ง จับมือของชายชราแน่น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยน้ำตา อาจารย์ครับผมขอโทษ ผมขอโทษจริงๆ มือของชายชรานั้นเย็นเฉียบ นิ่งไม่ตอบสนองใดๆ ผู้อำนวยการสั่นสถาน เขาแนบหน้าลงกับฝ่ามือของชายชรา เสียงสะอื้นเริ่มดังขึ้นทีละน้อย ครูบางคนเดินเข้ามาใกล้ สายตาเต็มไปด้วยความตกใจและเสียใจ มีคนโทรหาโรงพยาบาลซ้ำอีกครั้ง เสียงปลายสายถามกลับ แต่ไม่มีใครตอบได้ว่าชายชรายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แสงแดดยามบ่ายเริ่มเปลี่ยนสี ท้องฟ้ากลายเป็นสีเทาอ่อน เมฆเคลื่อนตัวช้าๆเหมือนเวลากำลังหยุดนิ่ง เด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งยืนเงียบ ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีคำถาม เพียงมองเหตุการณ์เบื้องหน้าด้วยความสะเทือนใจ ครูหญิงคนหนึ่งเดินไปเก็บรูปถ่ายเก่า เธอมองมันนานก่อนจะยื่นให้ผู้อำนวยการ เขารับมา มองภาพนั้นด้วยสายตาใหม่ ในภาพชายชรายิ้มกว้าง ยืนข้างนักเรียนรุ่นหนึ่ง มือวางบนบ่าของเด็กชายหน้าตาคุ้นเคย ใบหน้าของเด็กคนนั้น ไม่ต่างจากใบหน้าของผู้อำนวยการในวัยเด็ก เขาชะงัก ขมวดคิ้วมองภาพใกล้ขึ้น นั่นคือผม ความทรงจำที่หล่นหายกลับคืนมาอย่างช้าๆ ภาพห้องเรียนไม้เก่า เสียงอาจารย์ธีระเรียกชื่อเขาดังลั่นทุกเช้า เสียงหัวเราะ คำสอน และวันที่อาจารย์มอบทุนการศึกษาให้ เขาเป็นหนึ่งในนักเรียนที่อาจารย์ช่วยไว้ แต่กลับจำไม่ได้ กลับลืมบุญคุณทั้งหมด ฝนหยดแรกตกลงมาที่ปลายจมูก ตามมาด้วยอีกหลายหยด เปียกเสื้อผ้าของทุกคนที่ยืนอยู่ แต่ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครพูด เพียงยืนอยู่ท่ามกลางสายฝน เคารพชายชราผู้จากไปอย่างเงียบงัน ในมือของชายชรา ยังคงกำแน่นกับกล่องข้าวเก่าๆใบนั้น ภายในมีขนมปังที่เขาเตรียมไว้กินระหว่างทางกลับบ้าน บ้านที่เขาไม่เคยมีโอกาสกลับไปอีกเลย ฝนเริ่มเทกระหน่ำ เสียงหยดน้ำกระทบพื้นซีเมนต์ดังสะท้อนก้องไปทั่วบริเวณ ผู้อำนวยการยังคงคุกเข่าอยู่ตรงนั้น เสื้อสูทราคาแพงเปียกชุ่ม แต่เขาไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ดวงตาจับจ้องไปที่มือเหี่ยวย่นของชายชรา ที่ยังโอบกอดกล่องข้าวไว้แน่น เหมือนกล่องนั้นคือสมบัติล้ำค่าชิ้นสุดท้ายในชีวิต ครูหญิงคนนั้นสะอื้นเบาๆ เธอพึมพำ เราทิ้งเขาไว้กลางโลกที่เขาสร้าง แต่ไม่มีใครมองเห็น นักเรียนบางคนค่อยๆยกมือขึ้นไหว้ เสียงไหว้พร้อมกัน เงียบงดงามและเจ็บลึก เจ้าหน้าที่แพทย์มาถึง แต่เมื่อจับชีพจรก็ส่ายหน้าเบาๆ ไม่มีคำพูดใดถูกเปล่งออก เพียงดวงตาที่สื่อทุกอย่าง ผู้อำนวยการยืนขึ้นช้าๆ น้ำฝนไหลผ่านแก้มรวมกับน้ำตา เขาหันไปหาทุกคน เสียงเขาแหบ สั่น ต่อจากนี้เราจะสร้างอนุสรณ์ให้เขา จะเล่าประวัติของเขาไว้ในหนังสือเรียน จะไม่มีวันปล่อยให้ชื่อของอาจารย์ธีระจางหายไปอีก ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีเสียงโต้แย้ง มีเพียงสายตาของทุกคนที่รับฟังอย่างจริงจัง เสียงฝนยังคงตก แต่ภายในใจของทุกคน กลับรู้สึกเหมือนฝนได้ชะล้างความหลงลืมบางอย่างออกไป และในเช้าวันถัดมา มีดอกไม้ช่อเล็กๆวางไว้ตรงจุดเดิมใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้างกล่องข้าวที่เปื้อนฝุ่น พร้อมกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือของเด็กนักเรียนว่า ขอบคุณครับอาจารย์ธีระ เพราะท่านพวกเราจึงมีวันนี้ ดอกไม้ช่อนั้นชุ่มไปด้วยน้ำค้าง แสงแดดยามเช้าส่องกระทบกลีบดอก ทำให้มันเปล่งประกายเหมือนน้ำตาของเด็กคนนั้น ครูหลายคนเริ่มพานักเรียนมายืนเงียบ หน้าจุดที่กล่องข้าวและรูปถ่ายยังวางอยู่ ไม่มีใครบอกให้ทำ แต่ทุกคนรู้ว่าสิ่งนี้สำคัญ บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ ถูกล้อมรั้วเล็กๆด้วยไม้ไผ่ ครูพละกับนักเรียนชายช่วยกันจัดให้เรียบร้อย พวกเขาแขวนป้ายไม้เล็กๆ เขียนด้วยอักษรเรียบง่ายว่า ที่พักใจของครูธีระ ข่าวเรื่องเหตุการณ์วันนั้นแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว นักเรียนศิษย์เก่าหลายคนเริ่มกลับมา บางคนเดินทางไกลจากต่างจังหวัด เพื่อมาไหว้ครูผู้เคยเปลี่ยนชีวิตพวกเขา มีคนเล่าว่า เขาเคยเกือบถูกไล่ออกแต่ครูธีระช่วยไว้ บางคนบอกว่า ตอนที่บ้านลำบากเขาได้รับทุนจากครู ความทรงจำของชายชรา ที่เคยถูกลืมกลับถูกปลุกขึ้นใหม่ และกลายเป็นไฟส่องทางในใจคนรุ่นหลัง วันหนึ่ง ผู้อำนวยการเดินมายืนคนเดียวใต้ต้นไม้ใหญ่ มองดูกล่องข้าวที่ถูกเคลือบพลาสติกใส เก็บไว้เป็นอนุสรณ์ถาวร เขาพึมพำเบาๆ ผมจะสานต่อสิ่งที่อาจารย์ทำไว้ ด้วยหัวใจที่ถ่อมตน เสียงลมพัดผ่านใบไม้ คล้ายกับเสียงของใครบางคนกระซิบตอบกลับมา เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านกิ่งไม้ เหมือนรอยยิ้มที่มองลงมาจากเบื้องบน ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า ชายชรากลับมาเพื่ออะไรในวันนั้น บางคนบอกว่าเขาอยากเจอเด็กนักเรียนที่เคยรัก บางคนบอกว่าเขาเพียงแค่อยากนั่งใต้ต้นไม้ที่เขาเคยปลูก แต่ทุกคนเห็นพ้องกันว่า ชายชราคนนั้น จากไปพร้อมเกียรติและศักดิ์ศรีในฐานะครู ผู้ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดตอบแทน และโรงเรียนแห่งนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป จากวันนั้นเป็นต้นมา เสียงหัวเราะในโรงเรียนกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่แฝงไว้ด้วยความเคารพที่ลึกซึ้งมากขึ้น เด็กนักเรียนเริ่มรู้จักคำว่ากตัญญู ไม่ใช่แค่จากบทเรียน แต่จากเรื่องราวของชายชราคนหนึ่ง ที่พวกเขาไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่กลับรู้สึกใกล้ชิดอย่างแปลกประหลาด ผู้อำนวยการเปลี่ยนไป เขาไม่ใช่คนเดิมที่เย่อหยิ่งและเย็นชา แต่กลายเป็นคนที่ฟังทุกเสียง แม้กระทั่งเสียงของภารโรงหรือคนขายของหน้าโรงเรียน เขาเริ่มเดินตรวจทุกเช้า แวะพูดคุยกับนักเรียนด้วยรอยยิ้ม บางครั้งเขาจะหยุดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ นั่งมองกล่องข้าวเก่าๆ อย่างคนที่กำลังนั่งทบทวนชีวิต ปีต่อมาโรงเรียนจัดงานวันครูธีระ ทุกวันที่ 12 เดือนเดียวกับวันที่ชายชราเสียชีวิต ภายในงาน มีการฉายวิดีโอเล่าชีวิตของอาจารย์ธีระ เสียงของผู้อำนวยการบรรยายด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ชายคนนี้ไม่ใช่แค่ครู แต่คือผู้จุดไฟให้เราเดินต่อในวันที่มืดมนที่สุด นักเรียนหลายคนฟังแล้วน้ำตาคลอ แม้ไม่เคยได้เรียนกับครูธีระ แต่พวกเขารู้สึกได้ถึงสิ่งที่ครูทิ้งไว้ บนผนังตึกเรียนหลังเก่า มีภาพวาดขนาดใหญ่ของครูธีระ ยืนยิ้มมือถือหนังสือ และเบื้องหลังคือกลุ่มเด็กนักเรียน ที่มีทั้งอดีตและอนาคตอยู่ร่วมกันในภาพเดียว ใต้ภาพนั้นมีประโยคหนึ่ง ถูกเขียนด้วยอักษรทอง ครูที่ดีไม่เคยจากไป เขายังอยู่ในความทรงจำของลูกศิษย์เสมอ ภาพวาดนั้นกลายเป็นจุดรวมใจของทั้งโรงเรียน ใครผ่านไปมาต่างหยุดยืนมอง บางคนยกมือไหว้ บางคนเพียงแค่ยิ้มและเดินต่อ แต่ไม่มีใครที่ไม่รู้จักชื่อครูธีระอีกต่อไป เสียงกริ่งเลิกเรียนในเย็นวันหนึ่งดังขึ้น เด็กชายตัวเล็กคนหนึ่ง เดินมาหยุดอยู่หน้าภาพวาด ในมือของเขาถือขนมปังแผ่นเล็กๆห่อกระดาษ เขาวางมันลงใต้ภาพ พร้อมพูดเบาๆ ว่า ครูครับผมแบ่งให้ครูนะครับเหมือนที่ครูเคยให้เด็กๆ ครูเวรเย็นที่เดินผ่านเห็นภาพนั้น ยิ้มทั้งน้ำตา เธอรู้ว่าไฟของความเมตตา ยังคงลุกโชนอยู่ในหัวใจของเด็กเหล่านี้ วันเวลาผ่านไป รุ่นหนึ่งจบ อีกรุ่นเข้ามา แต่ชื่อของครูธีระ ไม่เคยจางหายจากป้ายโรงเรียน เด็กทุกคนรู้เรื่องชายชราขอทาน ที่ถูกกล่าวหาเป็นขโมย แต่สุดท้ายกลายเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่ทิ้งมรดกแห่งความรักไว้ให้คนทั้งโรงเรียน ผู้อำนวยการในวัยชรา ยังคงนั่งใต้ต้นไม้ต้นเดิมทุกเย็นวันศุกร์ เขาพูดกับกล่องข้าวเก่าๆที่ถูกเก็บไว้อย่างดี อาจารย์ครับผมพยายามแล้ว ไม่มากเท่าท่านเคยทำแต่ผมไม่ลืมเลย แสงอาทิตย์อาบไล้ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่น และลมเย็นจากสนามเด็กเล่น พัดผ่านราวกับเสียงตอบรับอันเงียบงันจากใครบางคนที่จากไปนานแล้ว และเมื่อใครบางคนถามว่า ใครคือครูที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ เด็กนับร้อยที่เคยเรียนที่นี่ จะตอบเหมือนกันว่า ครูธีระคือคนที่ไม่เคยหยุดสอน แม้ในวันที่ไม่มีเสียงของเขาอีกแล้วคำตอบนั้นไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันสะท้อนอยู่ในการกระทำ ในสายตาของเด็กที่หยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน ในการแบ่งปันขนมให้เพื่อนที่ไม่มี และในความกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง ครูธีระ แม้ไม่มีลมหายใจ แต่ยังมีตัวตนอยู่ในห้องเรียนทุกห้อง ในสนามทุกแห่ง และในหัวใจของทุกคนที่ผ่านโรงเรียนแห่งนี้ วันหนึ่ง มีนักข่าวจากสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่น เดินทางมาสัมภาษณ์ผู้อำนวยการ ชายชราในชุดสูทสีซีดนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อถูกถามว่า เพราะอะไรภาพของครูธีระถึงยังคงอยู่ตรงนี้ ไม่ย้ายไม่รื้อไม่เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย เขาตอบเพียงเบาๆ เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่โรงเรียน แต่มันคือหัวใจของครูคนหนึ่ง ที่ยังเต้นอยู่แม้ไม่มีร่างกาย นักข่าวเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะปิดสมุดบันทึก และยกมือไหว้ภาพวาดครูธีระอย่างนอบน้อม วันนั้นรายการข่าวเล่าเรื่องของโรงเรียนนี้ พร้อมเสียงบรรยายตอนท้ายว่า บางครั้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเรา อาจเริ่มจากชายชราที่ไม่มีใครมองเห็น แต่เลือกจะให้ทุกอย่างโดยไม่เคยขออะไรตอบแทน ภาพสุดท้ายที่ปรากฏในรายการ คือกล่องข้าวเก่า ที่วางอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พร้อมช่อดอกไม้เล็กๆ ที่มีเด็กนักเรียนผลัดเปลี่ยนกันวางไว้ทุกวัน ไม่เคยขาดเลยแม้แต่วันเดียว หลายปีผ่านไป ต้นไม้ใหญ่ที่เคยให้ร่มเงาแก่ครูธีระ สูงใหญ่และแข็งแรงขึ้นทุกปี เหมือนมันรับรู้ถึงเรื่องราวของผู้ที่เคยนั่งอยู่ใต้ร่มเงาของมัน รากของมันหยั่งลึกลงในดิน เหมือนกับความทรงจำของครู ที่หยั่งรากลึกในใจของนักเรียนและครูทุกคน วันหนึ่งมีเด็กนักเรียนใหม่คนหนึ่ง เดินถือกล่องข้าวนั่งลงใต้ต้นไม้ เขาหยิบขนมปังแบ่งออกครึ่ง และวางอีกครึ่งไว้ข้างๆรูปถ่ายของครูธีระ เด็กชายเงยหน้ามองภาพวาดบนผนังตึก แล้วพูดกับตัวเองว่า แม่บอกว่าถ้ารักครูต้องรู้จักแบ่งปัน ไม่มีใครบอกเขาให้ทำ ไม่มีใครสั่งให้เชื่อ แต่มันเกิดขึ้นเพราะเรื่องราว ที่ถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่น ไม่ใช่แค่ผ่านหนังสือ แต่ผ่านความรู้สึกผ่านสายตาผ่านหัวใจ ในห้องประชุมของโรงเรียน มีรูปกรอบทองแขวนอยู่ เขียนไว้ว่า ครูธีระผู้ให้แสงสว่างแม้ในวันที่ตัวเองดับแสง ทุกครั้งที่มีครูใหม่เข้ามา ผู้อำนวยการจะพาเดินชมรอบโรงเรียน และพาไปหยุดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เสมอ เขาจะเล่าเรื่องเดิม ด้วยน้ำเสียงไม่เหมือนคราวก่อน แต่มันเต็มไปด้วยความหมายมากกว่าเดิมทุกครั้ง จำไว้นะ เขาจะพูดเสมอ เราไม่ได้สอนแค่ให้เด็กจำได้ แต่เราต้องทำให้เด็กไม่ลืม และครูธีระ คือบทเรียนที่ไม่มีวันลบเลือนจากใจใครเลยตลอดไป หลายปีผ่านไป ต้นไม้ใหญ่ที่เคยให้ร่มเงาแก่ครูธีระ สูงใหญ่และแข็งแรงขึ้นทุกปี เหมือนมันรับรู้ถึงเรื่องราวของผู้ที่เคยนั่งอยู่ใต้ร่มเงาของมัน รากของมันหยั่งลึกลงในดิน เหมือนกับความทรงจำของครู ที่หยั่งรากลึกในใจของนักเรียนและครูทุกคน วันหนึ่งมีเด็กนักเรียนใหม่คนหนึ่ง เดินถือกล่องข้าวนั่งลงใต้ต้นไม้ เขาหยิบขนมปังแบ่งออกครึ่ง และวางอีกครึ่งไว้ข้างๆรูปถ่ายของครูธีระ เด็กชายเงยหน้ามองภาพวาดบนผนังตึก แล้วพูดกับตัวเองว่า แม่บอกว่าถ้ารักครูต้องรู้จักแบ่งปัน ไม่มีใครบอกเขาให้ทำ ไม่มีใครสั่งให้เชื่อ แต่มันเกิดขึ้นเพราะเรื่องราว ที่ถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่น ไม่ใช่แค่ผ่านหนังสือ แต่ผ่านความรู้สึกผ่านสายตาผ่านหัวใจ ในห้องประชุมของโรงเรียน มีรูปกรอบทองแขวนอยู่ เขียนไว้ว่า ครูธีระผู้ให้แสงสว่างแม้ในวันที่ตัวเองดับแสง ทุกครั้งที่มีครูใหม่เข้ามา ผู้อำนวยการจะพาเดินชมรอบโรงเรียน และพาไปหยุดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เสมอ เขาจะเล่าเรื่องเดิม ด้วยน้ำเสียงไม่เหมือนคราวก่อน แต่มันเต็มไปด้วยความหมายมากกว่าเดิมทุกครั้ง จำไว้นะ เขาจะพูดเสมอ เราไม่ได้สอนแค่ให้เด็กจำได้ แต่เราต้องทำให้เด็กไม่ลืม และครูธีระ คือบทเรียนที่ไม่มีวันลบเลือนจากใจใครเลยตลอดไป เวลาล่วงเลยไปนานหลายปี เรื่องราวของครูธีระกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในโรงเรียน เสียงเล่าขานนั้นก้องกังวานในใจของเด็กทุกคน เตือนให้รู้จักคุณค่าแห่งความเมตตาและการให้อภัย ผู้อำนวยการคนใหม่ที่เข้ามารับตำแหน่ง ยังคงรักษาประเพณีนี้ไว้ เขาจัดงานรำลึกทุกปี และชวนเด็กนักเรียนให้เล่าเรื่องครูธีระ เพื่อให้แสงสว่างของครูยังคงส่องนำทาง ในห้องเรียนทุกห้อง มีภาพวาดและคำสอนของครูธีระติดอยู่ เด็กๆจ้องมองด้วยความเคารพ และพูดคุยกันถึงความหมายของคำว่าครูอย่างลึกซึ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่ครั้งหนึ่งชายชราผู้นั้นเคยนั่ง มีม้านั่งไม้เก่าๆถูกตั้งไว้เป็นที่พักใจสำหรับทุกคน และทุกครั้งที่มีใครนั่งลง ลมจะพัดผ่านเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบของครูธีระ บอกให้เชื่อมั่นในตัวเอง และอย่ายอมแพ้แม้ในวันที่ทุกอย่างดูมืดมน โรงเรียนแห่งนี้ไม่ใช่แค่สถานที่เรียนรู้ แต่เป็นบ้านของความรักและความหวัง ซึ่งถูกสร้างโดยชายชราผู้ถูกเข้าใจผิด แต่เลือกที่จะให้อย่างไม่มีเงื่อนไข และเรื่องราวของเขาจะยังคงถูกเล่าขานไปอีกนานเท่านาน ในทุกหัวใจที่เคยสัมผัส และยังคงเชื่อมั่นในพลังของความดีและความเมตตา เวลาผ่านไปอีกหลายชั่วอายุคน ต้นไม้ใหญ่ยังคงยืนหยัด แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาแก่ผู้คนที่ผ่านไปมา เรื่องราวของครูธีระถูกบันทึกลงในหนังสือประวัติศาสตร์ของโรงเรียน เด็กนักเรียนรุ่นใหม่อ่านและซึมซับ รู้ว่าความรักและการให้นั้นยิ่งใหญ่กว่าคำว่าความเข้าใจผิด ในใจของผู้อำนวยการรุ่นหลัง มีคำสอนของครูธีระเป็นแสงสว่างนำทาง เขาพยายามทำให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่อบอุ่น และปลอดภัยสำหรับทุกคน ทุกครั้งที่เสียงกริ่งดังขึ้น ไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าใด เสียงนั้นยังคงพาให้เด็กๆหวนคิดถึงชายชราผู้ไม่เคยหยุดสอน ที่แม้ไม่มีตัวตนอีกต่อไปแต่ยังคงอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไป และในวันที่ฟ้าครึ้มและฝนโปรยปราย ใครบางคนยังคงนำขนมปัง และดอกไม้มาวางไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ เพื่อระลึกถึงครูธีระ ผู้ซึ่งสอนว่าการให้นั้นไม่มีวันสิ้นสุด และความดีที่แท้จริง จะอยู่กับเราตลอดไป ในช่วงเวลาที่ไม่มีใครเห็น ใบไม้ที่ปลิวไหวใต้ต้นไม้ใหญ่ เหมือนจะกระซิบเรียกชื่อของใครบางคน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่เป็นเสียงแห่งความรักและความห่วงใย ที่ครูธีระฝากไว้ในทุกอณูของโรงเรียน เด็กๆที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ บางคนหลับตาและยิ้มเบาๆ ราวกับได้ยินเสียงคำสอนที่ยังดังอยู่ในใจ เรื่องราวของชายชราผู้เคยถูกเข้าใจผิด ได้กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันเลือนหาย และจะคงอยู่ต่อไป ในทุกหัวใจที่พร้อมจะเรียนรู้ และให้โดยไม่มีเงื่อนไข ใต้ต้นไม้ใหญ่แห่งนี้ ครูธีระยังคงเป็นครู ผู้ไม่เคยจากไปไหน แม้ในวันที่เสียงของเขาจะเงียบงันแล้วก็ตาม เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ พัดเอากลิ่นของความทรงจำเก่าๆ เข้ามาในหัวใจของผู้ที่ผ่านไปมา เด็กนักเรียนรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นหน้า กลับรู้สึกถึงความอบอุ่น ที่ซ่อนอยู่ในเงาของต้นไม้ใหญ่ บางครั้งมีเสียงหัวเราะเล็กๆ ดังขึ้นมาอย่างไม่ตั้งใจ เหมือนกับครูธีระกำลังยิ้มอยู่ข้างๆ และในค่ำคืนที่ดาวพราวฟ้า มีแสงไฟเล็กๆส่องสว่างใต้ต้นไม้ ราวกับว่าใครบางคนยังเฝ้าดูและปกป้อง โรงเรียนแห่งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่สถานที่เรียนรู้ แต่เป็นบ้านของความรักและความหวัง ที่ครูธีระได้สร้างไว้ด้วยมือและหัวใจ เรื่องราวของเขาจะถูกบอกเล่าต่อไป ไม่ว่าจะผ่านกี่ยุคสมัย เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความเมตตาและความเข้าใจ คือพลังที่แท้จริง ที่ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นทุกวัน แต่ละปีเมื่อถึงวันครบรอบการจากไปของครูธีระ นักเรียนและครูจะมารวมตัวกันใต้ต้นไม้ใหญ่ ร่วมกันจุดเทียนและเล่าเรื่องราวความเมตตาของเขา เสียงหัวเราะและน้ำตาผสมผสานกัน เป็นบทเพลงที่บรรเลงด้วยใจจริง สร้างความอบอุ่นและแรงบันดาลใจให้กับทุกคน แม้กาลเวลาจะผ่านไป ความทรงจำเหล่านั้นยังคงเปล่งประกาย เหมือนแสงดาวที่ไม่มีวันดับ และในค่ำคืนที่เงียบสงบ บางครั้งลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ พัดพาเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนครูธีระยังคงอยู่ เฝ้ามองและปกป้องโรงเรียนแห่งนี้ ด้วยหัวใจที่ไม่เคยหยุดรัก และแล้ววันหนึ่ง เมื่อเสียงกริ่งสุดท้ายของปีการศึกษาเงียบลง นักเรียนครูและผู้อำนวยการต่างมารวมตัวกันใต้ต้นไม้ใหญ่ พวกเขาจุดเทียนพร้อมกัน แสงเทียนนับร้อยลอยวาบในสายลมอ่อน อบอวลไปด้วยความรักและความทรงจำ ผู้อำนวยการยิ้มอย่างสงบ กล่าวว่า ครูธีระไม่ได้จากไปไหน เขายังอยู่ในหัวใจเรา เป็นครูที่สอนเราว่าความเมตตาและความเข้าใจ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต สายลมพัดผ่าน พัดพากลิ่นดอกไม้และเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนคำสอนนั้นยังคงอยู่กับทุกคนตลอดไป และในค่ำคืนนี้ ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เงียบสงบ เรื่องราวของครูธีระ จะยังคงถูกเล่าขาน ด้วยความรักและความเคารพ ในทุกหัวใจที่ได้สัมผัส นี่คือจุดจบของเรื่องราว แต่ไม่ใช่จุดจบของความทรงจำ เพราะครูธีระจะยังคงอยู่กับเรา ตลอดไป